สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสามเณรเฉลิมราชศรีดวงใจ วันนี้เราจะมาทำโครงงานเรื่องหิ่งห้อยนะครับ ติดตามชีวิตแมลงปีกแข็ง เมื่อพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ ชนิดของหิ่งห้อยในประเทศไทย หิ่งห้อยมีสายพันธุ์ทั้งหมดสองสายพันธุ์กว่าชนิด ทั้งหมดจะยกตัวอย่างมาสองสายพันธุ์ได้แก่ สายพันธุ์หิ่งห้อยบกหรือ Black Firefly พบในประเทศไทยส่วนมากอยู่ตรงบริเวณน้ำจืด สอง หิ่งห้อยน้ำกร่อยหรือ Black Firefly พบในประเทศไทยตัวอ่อนอาศัยอยู่ในป่าชายเลนและแม่น้ำใกล้ทะเล วงจรชีวิตของหิ่งห้อยมีทั้งหมดสี่ระยะคือ ระยะวางไข่ ระยะตัวหนอน ระยะดักแด้ ระยะตัวเต็มวัย โดยแต่ละระยะจะใช้เวลาที่ต่างกันตามสายพันธุ์และระยะของสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ โดยระยะที่เป็นหิ่งห้อยสามารถส่องแสงมีเพียงแค่ เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้น ระยะไข่ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงสิบสอง วัน ระยะตัวหนอนใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือน ระยะดักแด้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ส่วนตัวเต็มวัยจะไม่กินอาหารใดๆเลยนอกจากน้ำค้างบนใบหญ้า ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนก่อนที่มันจะตายลง ประโยชน์ของหิ่งห้อยนั้นเราว่าเป็นแมลงที่มีคุณค่าลักษณะพิเศษคือสามารถบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์และสมดุลของธรรมชาติได้ โดยเฉพาะมีคุณสมบัติที่สามารถใช้เป็นตัวขับไล่ตัวห้ามในการควบคุมศัตรูพืช ตามหลักการทางชีวภาพเป็นอย่างยิ่งแก่การเกษตรกรรมซึ่งเป็นวิถีหลักของชีวิตของคนไทย โทษอันตรายของหิ่งห้อยนั้น หิ่งห้อยโดยทั่วไปแล้วไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ไม่มีพิษหรือไม่สามารถกัดต่อยทำให้เกิดบาดแผล แต่ควรระวังในการในบางกรณี อย่าจับหรือกินหิ่งห้อยแม้ว่าหิ่งห้อยจะดูสวยงามมาก แต่การจับหรือกินอาจทำให้เกิดระคายเคือง เนื่องจากหิ่งห้อยอาจมีสารเคมีบางชนิดที่ใช้ในการเรืองแสง ข้อมูลของหิ่งห้อย หรือมีอีกชื่อหนึ่งแมลงทิ้งขว้าง เป็นแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่งที่มีแสงเรืองๆที่ก้น ส่วนตัวเต็มวัยเพศผู้จะมีปีกสมเพศ ส่วนตัวเมียมีปีกและไม่มีปีก มีชีวิตได้อยู่ประมาณ สามถึงสิบสอง เดือน แล้วแต่ประเภทสายพันธุ์ สามารถสร้างแสงได้ทุกเวลาของชีวิต การอนุรักษ์รักษาแมงหิ่งห้อย ข้อควรจำ หิ่งห้อยเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศและมีบทบาทสำคัญในการผสมพันธุ์ของพืช หากต้องการอนุรักษ์หิ่งห้อย เราควรรักษาสภาพแวดล้อมให้สะอาดและปลอดภัยจากสารพิษมลพิษต่างๆ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่อ่านจนจบหรือรับชมจนจบ ขอขอบคุณที่มาทั้งหมด และขอขอบคุณสกวส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและวัฒนธรรม